ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ ก็วันนี้เราจะมารับชมการซ่อมแอร์ของ toyota fortuner ปี สองพันสิบห้า ครับ รถคันนี้เข้ามาด้วยอาการ ลูกค้าบอกว่ามันมีกลิ่นเหม็นเวลาเปิดแอร์ครับแล้วก็มีขุยขาวๆออกมาจากช่องแอร์ครับก็ คาดว่าตู้แอร์น่าจะเสื่อมสภาพครับเพราะว่ารถคันนี้ ผ่านการใช้งานมาประมาณ สองแสนกิโลแล้วครับ ปี สองพันสิบห้า ครับตัวแรกครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดรื้อตู้แอร์ออกมาเช็คดูครับแล้วก็น้ำยาแอร์ก็ เหลือไม่มากครับก็ขาดหายครับ ก็คาดว่าอาจจะมีจุดรั่วซึม ด้วยครับ ก็เดี๋ยวเราจะเช็ค ดูตู้แอร์ เดี๋ยวขั้นตอนในการถอดรื้อเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ขั้นตอนในการถอดรื้อคอนโซลครับ ก็รุ่นนี้เราจะยกคอนโซลออกมาก่อนครับแล้วก็ ถอดน็อตยึดคานขยับคานออกมาแล้วก็ดึงตู้แอร์ออกมาครับ ก็ยกคอนโซลชิ้นบนออกไปก่อนครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวคอนโซลชิ้นล่างเราจะ ดึงออกไปครับ ขั้นตอนการถอด มีท่อฮีเตอร์ข้างนอกครับแล้วก็แป๊บแอร์จุดเชื่อมต่อเข้าตู้ครับ ก็ยกคอนโซลชิ้นล่างออกไปแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ขยับคานครับถอดน็อตยึดคานสองฝั่งครับ ขั้นตอนในการยกตู้แอร์ออกครับ ก็ เราได้ยกตู้แอร์ออกแล้วครับ ก็สภาพภายในรถก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะ ทำความสะอาดเป่าฝุ่นเช็ดถูภายในให้รถให้ลูกค้าครับ ครับก็มาดูสภาพตู้แอร์ครับ นี่ครับสภาพก็ ฟินฟอยล์ก็เปื่อยยุ่ยหมดแล้วครับสภาพ นี่ครับเศษ ขุยขาวๆที่ออกมาจากช่องแอร์ก็มาจากในตู้นี่แหละครับ เป็นคราบเชื้อราแล้วก็ คราบเศษมีเนียมที่สึกกร่อนครับตามอายุครับ ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ให้ลูกค้าครับ ก็มาดูอะไหล่ที่เราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็นี่คือตู้แอร์ครับ ก็เป็นงาน Denso เกียร์ครับ ก็งานมาตรฐานครับจากโรงงาน Denso ครับ ก็ใช้ได้ครับ งานดีครับ แล้วก็นี่คือ expansion valve ครับ ก็เป็นอะไหล่แท้ Denso ครับ ก็รุ่นนี้ใช้ร่วมกับ Toyota Revo ได้ครับ ขั้นตอนการล้างกล่อง blower air แล้วก็เปิดตู้แอร์ให้ลูกค้าครับ เราก็จะล้างให้ทุกชิ้นครับ ตอนการเอาฝุ่นภายในรถครับ ขั้นตอนการใส่ตู้แอร์กลับคืนเข้าไปในรถครับ ขั้นตอนการใส่คอนโซลชิ้นบนครับ ขั้นตอนในการเติมน้ำมันคอมทดแทนในระบบครับครับก็มาดูความเรียบร้อยครับ หลังจากที่เราประกอบตู้แอร์แล้วก็คอนโซลเข้าไปในตำแหน่งเดิม แล้วตอนนี้เราน้ำยาแอร์เราเติมเต็มแล้วครับ ก็มาดูค่าเกจครับ ค่าเกจฝั่ง low ก็ประมาณสามสิบครับ ฝั่ง high ก็ประมาณสองร้อยครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติครับนี่ครับ ตอนนี้เราติดเครื่องอยู่นะครับติดแอร์อยู่ ก็ท่อแอร์ก็เย็นครับ เป็นหัวน้ำจับครับ ก็มาดูอุณหภูมิครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่ แปดจุดสี่ ครับ ก็ลดลงต่อเนื่องครับ ตามจังหวะรอบตัดของคอมแอร์ครับ ก็มาดูงานประกอบภายในครับ นี่ครับ งานประกอบ ก็ไฟไม่โชว์ครับ เคลียร์ครับ ก็งานประกอบเราก็เข้าตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ ก็ จบไปอีกหนึ่งคันครับ Toyota Fortuner ปี สองพันสิบห้า ครับ ถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ เนื่องจากตู้แอร์เดิมเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์สามารถโทรสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือว่าจะนำรถเข้ามาเช็คที่ร้านได้เลยครับ ร้านเราก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ ก็อยู่ในซอยลาดปลาเค้านี่แหละครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม